เอาสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม คุณพ่ออย่างขึ้นครับแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อบัวครับ
พ่อบัวเนาะอยู่บ้านหินกองอ่าตำบลธาตุเอ่อตำบลวานอนอำเภอวานอนครับพี่น้อง
ครับ
มันใกล้บ้านธาตุผมก็นึกว่าตำบลธาตุอยู่เรื่อยอยู่นี่ ขึ้นตำบลวานอนนะครับเนาะหินเหิมหินกองนี่
ครับครับ
อ่ามื้อนี้ มีงัวนะครับสิมาปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยง
อยู่ ปั่นอยู่ทั้งคู่แล้วครับ
ครับผมเพิ่น พี่น้องอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นอยู่อ่าเพราะว่าก็เห็นกันเรื่อยอยู่นะครับเนาะอยู่ตลาดตะลี
ครับครับครับ อยู่ตลาดกันเรื่อยๆอยู่
เรื่อยๆอยู่ อ่าคุณพ่อบัว
ครับ
มื้อนี้มีจักตัวพ่อสิปั่น
มีสองตัวนี่แหละครับปั่นทั้งคู่เลยครับ
อ่าเปิดปั่นให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงนะครับเนาะมื้อนี้มีสองตัว ตัวนี้เป็น แม่สาวหรือจังไดครับนี่
แม่สาวครับ
แม่สาวท้องแรกเนาะพ่อเนาะอ่า
ครับสมสมแล้วแต่ว่ากะ หันบ่ได้ให้ตรวจท้องครับ
แม่สาวท้องแรกอ่าใส่พ่อหยังเนาะครับพ่อตัวนี้
กาเลสหกแปดครับหู้อยู่ครับง่วนนั่นหู้นะ
แม่สาวท้องแรก สูงเท่าไหร่พ่อได้วัดเบิ่งบ่
สูงประมาณร้อยห้าสิบสิได้ที่ครับ
คิดว่าเนาะครับเนาะ
ครับผมนี่ก็สูงร้อยหกสิบสามหกสิบสี่
ร้อย ครับ
วันนี้ง่วนน่ะมันกับเพียงบาเพียงนี่ผมเรานี่มันก็สิบ่ ร้อยห้าอยู่บ่นะ
สูงประมาณร้อยห้าสิบครับพี่น้องบวกลบ คิดว่าน่าจะมีบวกอยู่ครับร้อยห้าสิบก็นั่งจะมีบวกอยู่เอาเบิ่งลึงนะครับเด้อพี่น้อง ลึงบือชัดเจนครับ ออก อ่าบามันครับตัวนี้ เครื่องดำนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เครื่องดำเงาหางบางใหญ่
งัวลักษณะนี้ ถ้าเป็นงัวขาวผู้บางคนเพิ่นก็เอิ้นงัวขาวเนาะภาษาในห้อยเพิ่นก็เอิ้นงัวโบด
ครับ
ครับ
อ่า
แต่ถ้าสมแดงก็ได้แดงล่ะครับ
ครับเพราะว่า
สมดำก็ได้ดำแล้วลูกเพิ่น
ติดโบสนี่เขาบอกว่ามันสิทรงลูกดีเนาะพ่อเนาะอ่าตาม
ครับครับครับ
อ่าที่นายห้อยเพิ่นบอกเพิ่นคุยกันครับผม
มันมันเคยเห็นมาหลายนะครับมันเคยเห็นมาหลาย
อ่าตามประสบการณ์ของเขาวันเถาะอ่างัวติดโบสงัวติดโบสคือหยังอ่ะพี่น้องมือใหม่อาจสิงงๆ
ครับครับ
งัวติดโบสก็คือ หูดำหน้าแข้งดำอ่าแล้วก็ เครื่องดำเนาะพ่อเนาะ
ครับเครื่องดำ
อ่าเขาเอิ้นว่าโบสครบเครื่องอ่าโบสครบเครื่อง
บดเอิ้นว่าบด ภาษาในห้อยเพิ่นเอิ้นว่าบด
ครับนี่นี่พี่น้องเครื่องดำครับนี่อ่าปกติงัวลางตัวมันสิออกสีชมพูสีอมๆเนาะพ่อเนาะอ่าบางตัวแต่ว่าตัวนี้เครื่องดำหน้าแข้งดำขอบหูดำนี่เขาเอิ้นงัวโบด
ครับ
ใหญ่ยาวครับตัวนี้ลำตัวยาวอ่าให้เบิ่งไกลๆจังหน่อยพี่น้อง
นี่เนาะ
สูงร้อยห้าสิบบวกแล้วก็แม่สาวท้องแรกครับแม่พันธุ์แม่บอกเอานี่เด้อเอกสารเพิ่นมาแล้วพี่น้อง ใส่เจ้ากาเรตเคฟหกแปดครับสุดยอดพ่อพันธุ์ของวิไลฟาร์มครับตัวนี้ก็ได้ ใบหลอดครบอ่านี่เอกสารของพ่อบัวเพิ่น แล้วก็วันที่ผสม
วันที่สิบสี่เมษายนครับ
ผสมสิบสี่เมษายนหกห้าเนาะพ่อเนาะอ่า
ครับ
ชื่อ ที่อยู่อ่านายบัวเงินนี่ครับให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องนี่อ่า ครับหมอใดเนาะครับเนาะสมไห้นี่
หมอกล้วยครับ
หมอกล้วยทั้งใดเนาะครับอันหมอกล้วยอยู่วานอนเนาะครับเนาะอ่ามีเบอร์โทรมีหยังเอกสาร
ว่านอนนี่แหละครับ
ครบถูกต้องผสมไว้วันที่สิบสี่เมษายนหกห้าครับพี่น้อง สิบสี่เมษาเมษากับพฤษภามิถุนา ตอนนี้ก็กรกฎาแล้วก็ประมาณ สามเดือนบ่พ่อ
ครับประมาณนี้แหละ
อ่าเกือบเกือบสามเดือนบวกลบตีกลมๆก็สามเดือนแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันตรวจทันเช็คเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดแม่นี่เปิดไว้ หกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันเอาแม่พันแม่บอกใหญ่ๆแล้วก็ได้
ต่อรองได้อยู่ครับแต่ก็เล็กๆน้อยๆกันไป
อ่า
มันแล้วแล้วแต่ใกล้ไกลกันใกล้ใกล้กับรถได้อยู่ขันไกลมันก็มันก็ที่ต้องได้บวกค่ารถค่าเรือไป
ครับ หกหมื่นเท่าไหร่ก็แล้วพ่อ
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าต่อรองได้ถ้าเรื่องตรวจเรื่องเช็คในพี่น้อง ก็มาคุยกับพ่อบัวเบิ่งเด้อครับเด้ออันนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ทันตรวจเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
อ่า ถ้าสิมา เบิ่งงัวเอางัวมื้อใดอยากตรวจอยากเช็ค เอิ้นหมอมาตรวจน้ำกันเลยก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าเห็นน้ำกันคักๆอ่าสิได้มั่นใจทั้งผู้ซื้อผู้ซื้อผู้ขายครับนี่ อ่ะเปิดหกหมื่นเก้าครับแม่ท้องแรกเปิดใส่กระเล็ดเคฟหกแปดไว้นี่ แล้วก็มาตัวที่สองของพ่อบัว
ครับครับนี่แหละ
แม่แดงเนาะครับเนาะตัวนี้
ครับ
พี่น้องที่เคยเบิ่ง คลิปตลาดงัวก็จะเห็นเรื่อยครับตัวนี้
เก็บเบิ่งยูทูบ
แม่แดงตัวนี้ คือซีเมนติดเล่พี่น้องอ่าเล่มันมันเล่เล่มัน ออกแดงออก ขาวแดงขาว มีดังๆ อ่าแต่ว่าได้หนาได้ใหญ่ครับสไตล์ เล่มัน ใกล้สิพร้อมผสมหรือบ่พ่อตัวนี้
ก็ สิบ่ใกล้หรอกครับเพราะว่าแขวกะแขวสองกะท้ายกะกำลังกี่เพียงเดียวนี่ครับ
ครับใกล้พร้อมผสมแล้วพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยสามแปดครับพี่น้อง
ครับประมาณนี้
อ่า แม่ใหญ่ๆนะนะผู้ใดมักเล่มั่นครับใหญ่ๆนะนะ แดงดีเครื่องดำ หนาย่น บดครบเครื่องตัวนี้ก็ได้พี่น้องแข้งขาใหญ่เบิ่งเอาเปิดเท่าไรพ่อตัวนี้
ครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ก็เปิดบ่หลายเด้อครับเปิดสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับต่อรองได้นิดๆน้อยๆไป
อ่ะ ครับแม่พันแม่บอก
แล้วแต่ใกล้ไกลคุยกันได้ครับ
อ่า แม่พันแม่บอกใหญ่ๆนะหนา
เพราะว่าแม่นี่กับบ่ทันสม
สาวผมอาจารย์วันเถาะอ่ายังยังบ่สมเด้อพี่น้องเอาไปกะจัง
ครับ นม นมกับนมซีล่ะครับ
ครับ แม่สาวแม่พันแม่บอกนมซีพี่น้องเอาไปกะ ถ้าอยากให้มันชั่วกะ สมโตก็ได้เด้อพี่น้องสำหรับผู้บ่คืดนี่อย่างหลายครับอยากให้มันชั่วชั่ว
โอ้สิเอาเลี้ยงไปนาก็จะให้สมโตแล้วมันจังชั่วดี
สมโต อ่า ครับ ผู้มือใหม่จังสิอ่าผสมโตครับมันติดง่ายสิบ่ได้เสียเงินหลายเทื่อ
มันมันสิ
เอาสี่สิบห้าเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับครับ
อ่า ต่อรองได้
ครับ
อ่าประกันตำนี้ให้พวกแข้งขา
ครับครับรับประกันทุกตัวแล้วครับตำนี้
บ่มีถกมีถอนครับผม เอาฝากเบอร์โทรนะพ่อ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
แปดหกหกสามครับ
แปดหกหกสามพ่อบัวเนาะบ้านหิน
ครับ ครับครับ บ้านหินเหือบหินกองนี่แหละครับ
กอง หินกองหินเหิบถ้าพี่ถ้าน้องเขาอยากมาเบิ่งตรงว่าได้บ่พ่อ
ได้ครับมาเบิ่งอยู่คอก
อ่า อยู่คอกอยู่เฮือนเขานี่
กะแห่งดีเพราะว่าเพราะว่า เห็นตัวงัวแล้วดิพอใจก็ยังเอาบ่พอใจก็บ่เอานะ
นี่แหละครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาหรือว่าอยากโทรมาบอกมาคุยมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับเนาะอ่า
ครับครับสอบถามก่อนแล้วก็เอออยากนั่นถ้าใจผมอยากให้มาเบิ่งตัวงัวนั่นล่ะ
ครับผม
มันจังชั่ว
ครับ
ครับ
อ่ามาตรวจมาเบิ่งเนาะพ่อเนาะอ่าถ้าอยากตรวจก็ได้
ครับมาตรวจเบิ่งมาเบิ่ง
ครับผม
เพราะว่าความชั่วของมันนี่เฮาเบิ่งตัวมันสิดีกว่าเบิ่งอยู่อยู่ ยูทูบนะ
อ่าเบิ่งทางออนไลน์เนาะเบิ่งโทรศัพท์มันสิบ่คักคือเฮามาเบิ่งเองมันถอพี่น้อง
ครับ ครับ
เอาก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับมากับมาบอกมาคุยมาต่อรองมาอ่าสอบถามกับคุณพ่อบัวเบิ่งอ่ะขอบคุณครับพ่อ
ถ้าบ่มัน ครับถ้าบ่มั่นใจก็คือบ่ผมก็บ่กล้าอยากให้มาเบิ่งอะนะแต่ว่าผมมั่นใจมันน่ะนะผมก็เลยอยากให้มาเบิ่งว่าตัวมันดีส่ำใดบ่ดีส่ำใดนะ
ครับ ครับเอาพ่อบัวแล้วประกันคุณภาพให้พี่น้อง
ครับ
เอาขอบคุณครับพ่อ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อของพ่อบัวทั้งหินเหิมหินกองครับอ่ะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ อ๋อสุดยอดครับว่า สองตัวของคุณพ่อเพิ่น
มัน